สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใส ย่าลัคกี้มาอีกแล้ว ย่าลัคกี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่อง Ya Lucky Yay Riley นะคะ วันนี้ย่าลัคกี้จะพาเพื่อนๆไปชมต้นไม้ เป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งในบ้านของย่าลัคกี้ มีชื่อว่าว่านพญานาคราชค่ะ ว่านพญานาคราชเป็นพืชกลุ่มเดียวกับกระบองเพชรนะคะ มีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวย่าลัคกี้จะพาเพื่อนๆไปชมได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปชมต้นพญานาคราชของย่าลัคกี้ค่ะ นี่ค่ะคือต้นพญานาคราชของย่าลัคกี้นะคะ ย่าลัคกี้เพาะไว้หลายต้นเลยค่ะ มุมนี้นะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะ เป็นไม้ประดับที่สวยงามค่ะ ไปดูใกล้ๆ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ อายุได้ประมาณ 3 ปีค่ะ อันนี้ย่าปลูกมาแล้วประมาณ 3 ปีได้นะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ พญานาคราช ซูมมาดูใกล้ๆค่ะ มีบางคนเชื่อว่าถ้าปลูกพญานาคราชในบ้าน งูจะไม่กล้าเข้าบ้านนะคะ นอกจากประดับไว้สวยงามแล้ว ต้นของพญานาคราชนำมาเป็นยาแก้พิษได้ด้วยค่ะ สามารถนำมาแก้พิษงู ตะขาบแมงป่องได้ โดยการนำของพญานาคราชมาตำแล้วผสมกับเหล้า แล้วก็ไปทาบริเวณแผลที่โดนแมลงกัดค่ะ เขาบอกว่าช่วยแก้พิษอาการปวดได้นะคะ แต่ว่าถ้าเจองูพิษแล้วอย่าไปเชื่อนะคะ ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อไปรับเซรุ่มค่ะ ค่ะนี่คือต้นพญานาคราชที่ย่าเอามาปลูกได้2 เดือนแล้วนะคะ ตอนแรกก็มีขนาดเล็กค่ะ ต้นจะ ชี้ตรงขึ้นนะคะ ขึ้นฟ้าแบบนี้นะคะ ชี้ตรงขึ้น พอยาวขึ้นอายุมากขึ้นก็จะเริ่ม ทอดลำต้นยาวแล้วก็จะ เลื้อยลงไป ข้างล่างนะคะ พอลำต้นมันยาวขึ้นมันก็จะ เหมือนเลื้อยลงไปข้างล่างนะคะ ทอดตัวลงไปข้างล่างแบบนี้นะคะ สวยเหมือนงูค่ะ เหมือนงูเลยค่ะ เรียกพญานาคราช ลำต้นของมันก็จะมีหนามอ่อนๆนะคะ เพื่อนๆ สังเกตดูที่ลำต้นนะคะ มีหนามอ่อนๆ เขาเป็นพืชกลุ่มเดียวกับกระบองเพชรค่ะ เป็นไม้ที่อิ่มน้ำ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยนะคะ สัปดาห์ละครั้งก็พอเพียงแล้วค่ะ ถ้ารดน้ำมากต้นพญานาคราชของเราก็จะเน่านะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าดูแลง่าย เราหามาปลูกในบ้านกันได้แล้วค่ะ วันนี้ Ya Lucky จะมาแนะนำการขยายพันธุ์ต้นพญานาคราชกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่เป็นพญานาคราชของย่านะคะ ย่าตัดกิ่ง ซึ่งมันยาวมากนะคะ ย่าจะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ นี้ย่า เมื่อย่าตัดกิ่งพญานาคราชออกมาจาก กระถางแล้วย่าก็จะเอามาตัดเป็นท่อนๆค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดในแนวเฉลียง แล้วก็ ตัดให้ ความยาวตาม ต้องการนะคะ เขาสามารถจะออก ขยายพันธุ์ได้หมดเลยนะคะ ค่ะ เมื่อย่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าก็จะเอามาเช็ด ยางมันออกก่อนนะคะ เช็ดยางมันออกก่อนนะคะ เช็ดยางมันออกก่อน จากนั้นย่าก็จะทาด้วยปูนแดงค่ะ ค่ะ แล้วย่าก็เอาวางไว้ นะคะ เช็ด ยางมันออกนะคะ ทาด้วยปูนแดงค่ะ เป็นการป้องกันเชื้อรานะคะ ย่าจะทิ้งไว้ประมาณ 10 วันนะคะ ส่วนมากย่าจะทิ้งไว้ประมาณ 10 วัน 10 วันแล้วย่าก็จะนำมาปลูกค่ะ ทาทุกกิ่งเลยนะคะ ทาทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็เอามาวางทิ้งไว้ในร่มประมาณ 10 วันค่ะ เมื่อครบ 10 วันย่าก็จะนำมาปลูกในกระถาง ติดตามตอนต่อไปนะคะ นี่ค่ะคือกิ่งพญานาคราชที่ย่าตัด ทาปูนแดงแล้วทิ้งไว้ในที่ร่มได้10วันแล้วนะคะ ค่ะได้10วันแล้วย่าก็จะนำมาปลูกแล้วค่ะ ค่ะมาถึงขั้นตอนการปลูกค่ะ อันนี้เป็นดินปลูกที่ย่าลักกี้ผสม มีดินปลูกทั่วไปนะคะ ผสมกับแกลบ แล้วก็มีมะพร้าวสับค่ะ และใส่ มูลวัวหรือขี้วัวลงไปนิดหน่อยนะคะ ย่าเอาหมักไว้ประมาณ1สัปดาห์ ตอนนี้ย่าก็จะนำมาปลูกต้นพญานาคราชนะคะ ก่อนที่จะปลูกนะคะ ย่าใส่ลิโพ ไป1ฝานะคะ กะปิค่ะ ใส่กะปิไป1ช้อน อย่าลืมนะคะ สูตรน้ำยาเร่งราก ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ละลายกะปิ ก่อนนะคะ เติมน้ำสะอาดลงไป อันนี้เราก็มีน้ำยาเร่งรากนะคะ เอาส่วนที่เป็นโคนแช่ลงไปในน้ำยาเร่งรากนะคะ เอาแช่น้ำยาเร่งรากไว้15นาทีนะคะ เราไปเตรียมดินเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเอากระถางนะคะ กระถางมาใส่ถ่านลงไป เพื่อป้องกันเชื้อรา ไม่ให้ดินหรือทรายมันหลุดรั่วลงไปจากกระถาง จากนั้นเราก็เอาดินปลูกที่เราผสมไว้แล้ว มาใส่เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะนำมาปลูกนะคะ นำมาปลูกแบบนี้ค่ะ เอานอนแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้รากของมันออกมาตาม รอยเฉลียงของ แผลแล้วก็ตามลำต้นของมันนะคะ เอานอนแบบนี้นะคะ ไม่ยากค่ะ ปลูกพญานาคราชเนี่ย ไม่ยากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆไปลองทำนะคะ ง่ายๆ นี่ค่ะ ใส่ประมาณ 5-6 กิ่ง 7 กิ่งได้นะคะ เอาประมาณนี้ค่ะ ย่าจะใส่ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ใส่แล้วให้มันนอนแบบนี้นะคะ ใส่แล้วให้มันนอนแบบนี้ค่ะ นะคะ เมื่อเราใส่แล้วใส่กิ่งลงไปแล้วเราก็เอาดิน กลบอีกนิดนึงนะคะ กดนิดนึงนะคะ ค่ะ ประมาณ 45 วันนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะมีรากออกมา เราก็จะได้พญานาคราชกระถางใหม่แล้วค่ะ เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือต้นพญานาคราชอายุ1 เดือน รากของพญานาคราชยาวแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ พญานาคราชที่มีอายุ1 เดือนนะคะ มีรากออกมายาว2 นิ้วน่าจะได้นะคะ ยาวประมาณ2 นิ้ว รากที่ยาวๆนะคะ แล้วก็แตกยอดออกมาค่ะ แตกยอดออกมาสวยงามค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะได้ชมการขยายพันธุ์ของต้นพญานาคราช หรือว่านพญานาคราชจากย่าลักกี้ทำให้ดูแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะย่าลักกี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย